อยู่ในมือแล้วตอนนี้กับ OPPO Reno7 Series 5G เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูกันค่ะ หลังจากที่เปิดตัวไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ประเทศจีนเนาะสำหรับ OPPO Reno7 Series 5G ทั้ง 3 รุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Reno7 5G Reno7 Pro 5G แล้วก็ Reno7 SE 5G นะคะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ที่มือไม้แล้วนะคะ 2 รุ่นด้วยกันนะที่กำลังจะเข้ามาเปิดตัวในไทยนะคะ ก็คือ Reno7 5G เครื่องนี้เลย แล้วก็ Reno7 Pro 5G นั่นเองนะซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยเขาก็ยังเน้นความโดดเด่นในเรื่องของกล้องนะคะ
Okay.
ที่ถ่ายสวยทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมา unbox ให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันที่ Reno7 5G เครื่องนี้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งถ้าดูที่body กล่องภายนอกเนี่ย ถ้าเกิดใครเป็นแฟน Reno 6 นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าตัวกล่องเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะ ต่างกันแค่ตัวเลขเท่านั้นเองนะคะ จากเลข 6 เป็นเลข 7 เท่านั้นเองนะ ที่ด้านหน้าของตัวกล่องนะคะ ก็จะบอกชื่อรุ่นไว้แบบนี้เลยนะ ว่าเป็น OPPO Reno7 และ 5G แบบนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้มีคำว่า OPPO เฉยๆนะ แล้วก็อันนี้บอลเป็นชื่อรุ่นนะคะ ด้านล่างไม่มีอะไรนะ ส่วนด้านบนก็จะมีบอกตัว RAM 8 GB แล้วก็ ROM 256 GB นั่นเอง มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนี่ก็จะมีรายละเอียดอีกเช่นกันนะ มีเรื่องของตัวสีนะคะ สีชื่อว่า Star Tail Blue นะคะสำหรับเครื่องนี้นะ แล้วก็สเปคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น RAM และ ROM นะคะ ก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันบ้างเลยนะคะ ปึ๊บ สวยงามนะคะ ด้านในเปิดออกมา จะพบกับกล่องคู่มือสีดำแบบนี้นะ คือสวยมากๆเลยนะคะ อ๋อ ในกล่องนี้นะคะ เขาไม่ได้ให้มาแค่คู่มือเท่านั้นนะ ก็จะมีในส่วนของเคสมาให้ด้วยนะคะ เป็นเคสใสแบบนี้เลยนะ มีเข็มจิ้มซิมมาให้ด้วยนะคะ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะถัดมาเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวเครื่องเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆ เดี๋ยวลองมาแกะกันดูนะ ปึ๊บ สี Star Tail Blue นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเส้นสายด้านหลังนะคะ เล่นลายมีมิติมากๆเลยนะให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะ ด้านในนะคะของตัวกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามา unbox Reno 7 Pro 5G กันต่อเลยดีกว่า ตัวกล่องภายนอกก็คือจะคล้ายๆกันเลยนะคะ
Okay.
ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสี black นะ เขียนเอาไว้ที่ด้านหลังเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอกล่องที่เป็นคู่มือกับเคสเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะ แล้วก็จะพบกับตัวเครื่องเลยนะคะ เราแกะออกมาดูกันหน่อยชึบ นี่นะ ตัวเครื่องก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาที่ด้านในนะคะตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้กับสายชาร์จนั่นเองนะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าในวันนี้เนี่ยเราอาจจะเน้นพรีวิวไปที่ Reno 7 5G เครื่องนี้นะ ส่วน Reno 7 Pro 5G เนี่ยอาจจะบอกได้แค่คร่าวๆจริงๆนะ เพราะว่าทางด้านของสเปคเนี่ยอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้นะคะ ต้องขออุบไว้ก่อนเลยให้รอดูกันในวันเปิดตัวนะ แล้วขอบอกอีกนิดนึงนะคะว่า
Okay.
OPPO Reno7 5G เครื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีรีวิวฉบับเต็มๆออกมาด้วยนะ ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับจุดเด่นของ OPPO Reno7 Series 5G นะคะเขาโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของกล้องเนาะ โดยเฉพาะที่เขาเน้นมาเลยนะคะ ก็คือโหมด Bokeh Flare Portrait Video นั่นเองนะ โหมดนี้เนี่ยจะทำให้การถ่ายภาพวิดีโอ Portrait ของคุณเนี่ยเสมือนกับการถ่ายจากกล้อง DSLR เลยค่ะ โดยที่เขาจะมีอัลกอริทึม AI นะเข้ามาช่วยประมวลผลนะทำให้คุณเนี่ยได้ภาพแสงดวงไฟ bokeh ที่เสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มการจดจำวัตถุเข้ามาอีกด้วยนะทำให้ภาพวิดีโอของคุณเนี่ยจะสวยงามระดับมืออาชีพเลยค่ะ และในส่วนของการถ่ายภาพนิ่งนะคะ โหมด Portrait เนี่ยก็ยังคงให้มาและยังทำได้ดีเช่นเดิมเลยนะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยคุณจะได้ภาพนิ่งที่มีดวงไฟ bokeh ด้านหลังแบบสวยๆเลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ bokeh เนี่ยเราจะถ่ายได้เฉพาะจากกล้อง DSLR ที่มีรูรับแสงขนาดใหญ่นะ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะว่า Reno 7 5G เครื่องนี้เนี่ยเขาให้มาเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของดีไซน์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเน้นมากๆในเรื่องของความบางนะ แล้วจับถือเนี่ยก็คือถนัดมือมากๆเลย สามารถใช้งานมือเดียวแบบสบายๆเลยนะคะ ซึ่งก็บางทั้ง 2 รุ่นเลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็มีความแตกต่างกันอยู่อย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือรุ่น Reno 7 5G เนี่ยเขาจะมีความโค้งที่ขอบด้านข้างนะคะ ส่วน Reno 7 Pro 5G เนี่ยเขาจะมีความเป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยนะ ก็คือสวยงามทั้งคู่แล้วก็บางมากจริงๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะในเรื่องของดีไซน์ความสวยงามของเขาเนี่ยเขามีการนำเทคนิค OPPO Glow นะเป็นเอกสิทธิ์ของ OPPO เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ยังนำเทคนิค LDI นะเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมทำฝาหลังของโทรศัพท์เป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ ขอเสริมนิดนึงนะคะสำหรับคำว่า OPPO Glow เนาะบางคนอาจจะเอ๊ะมันคุ้นๆนะแต่มันทำไมมันไม่เหมือนเดิมก็คือมันเคยชื่อว่า Reno Glow นั่นเองนะคะเขาแค่เปลี่ยนชื่อมาเป็น OPPO Glow เท่านั้นเองนะ ทาง OPPO เนี่ยเขามีแผนนะคะที่จะนำเทคนิคนี้เนี่ยไปใช้กับรุ่นอื่นๆในเครือของ OPPO ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับ Reno 7 5G และ Reno 7 Pro 5G นะคะเขามีออกมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีนั่นเองนะคะ ก็คือสี Star Tail Blue แล้วก็สี Starry Black นั่นเองนะสำหรับสี Star Tail Blue เนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะ ถึงลวดลายที่โดดเด่นมากๆนะ มีเส้นสายที่เหมือนกับสะเก็ดดาวตกเลยนะคะ แล้วสีเนี่ยก็จะมีความเหลือบกันนะ ทั้งสีฟ้าสีน้ำเงิน แล้วก็มีความแบบเอือแอบชมพูเหลือบๆนะคะ ตามแสงตกกระทบเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงสีไปก็คือสวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับสีนี้เนาะส่วนสี Starry Black นะคะ สีนี้เนี่ยเขาจะมีความแบบเรียบหรูพรีเมียมนะคะ เขาจะเป็นสีดำที่เหลือบกับสีน้ำเงินนะ แล้วก็ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นความระยิบระยับของฝาหลังนะ อาจจะไม่ได้เป็นลวดลายแบบนี้นะคะ แต่ก็มีความระยิบระยับอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ดีไซน์รอบตัวเครื่องกันแบบคร่าวๆทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะเอามาดูที่ด้านหลังก่อนเลยนะคะ ที่มุมด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนของโลโก้ OPPO อยู่ทั้ง 2 รุ่นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มาดูกันที่โมดูลกล้องบ้างนะคะ จะมีความแตกต่างกันเลยนะ อย่างที่เห็นนี้เลยนะคะ ซึ่งความพิเศษเนี่ยคือตัว Pro นะคะ เขาจะสามารถแสดงเป็นไฟออกมาได้ที่รอบโมดูลกล้องเวลาที่มีเสียงเรียกเข้ามา หรือว่ามีการแจ้งเตือนขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นดีไซน์ที่สวยงามและแปลกใหม่มากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนของตัวเครื่องเลยนะคะ อันนี้จะเหมือนกันเลยนะ ก็คือมีในส่วนของไมค์ตัดเสียงรบกวนอยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ขอบเครื่องด้านข้างบ้าง ทางด้านฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะมีในส่วนของปุ่ม power นะคะ เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ ถัดมาที่อีกฝั่งหนึ่งทั้ง 2 รุ่นนะคะจะคล้ายๆกันเลยก็คือมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ แต่ว่าตัวน้องเนี่ยเขาจะมีในส่วนของช่องใส่ซิมมาให้ที่ด้านข้างตรงนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างเลยนะ อันนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่นะ ก็คือตัวน้องเนี่ยเขาจะมีในส่วนของช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นั่นเองนะ แต่ว่าตัวพี่เนี่ยจะไม่มี แล้วก็จะกลายเป็นช่องใส่ซิมแทนนะคะ ถัดมาส่วนอื่นๆเนี่ยจะเหมือนกันเลย ก็คือมีในส่วนของไมโครโฟน ช่องสำหรับเสียบชาร์จแบบ USB Type C แล้วก็มีลำโพงให้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอเลยนะคะ หน้าจอของเครื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเป็นแบบ AMOLED นะคะ อัตรา refresh rate เนี่ยสูง แล้วที่มุมจอด้านซ้ายบนนะคะ ก็จะมีกล้องหน้าเจาะรูอยู่แบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นในส่วนของลำโพงสนทนานั่นเอง สำหรับสเปคคร่าวๆนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Reno 7 5G นะคะ จะใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 900 5G นะ และทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็คือรองรับ 5G เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ให้มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 65 วัตต์ด้วยนะ สามารถชาร์จเต็ม 100% ได้ภายในเวลาแค่ 31 นาทีเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ unbox นะ แล้วก็มาเห็นตัวเครื่องกันแบบเต็มๆแล้วนะว่าดีไซน์เป็นยังไงบ้าง ก็คือสวยเพรียวบางจับถนัดมือมากๆ แล้วก็ในส่วนของสเปคเนี่ยก็ได้ทราบกันแบบคร่าวๆแล้วนะคะ อันนี้เราบอกได้แค่นี้จริงๆนะ
Okay.
สเปคที่เหลือเนี่ยต้องรอชมกันในวันที่เปิดตัวเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็แอบกระซิบมานะคะว่าในครั้งนี้เนี่ยราคาเปิดตัวเนี่ยจะถูกลงกว่าเดิมอีกด้วยนะ ถูกกว่าตัว Reno 6 ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าไมค์เดานะ ไมค์ว่า Reno 7 5G เครื่องนี้เนี่ยราคาน่าจะอยู่ราวๆที่ประมาณ 16,000 หรือ 17,000 นะ แต่อันนี้ก็ไม่สามารถ confirm ได้นะคะ ทุกคนก็รอชมกันอีกทีนะว่าเขาจะเปิดตัวที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าในช่วง rate ราคาเท่านี้นะไมค์ก็คิดว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะกับสเปคที่เขาให้มานะจัดเต็มจริงๆ ยิ่งถ้าเกิดเป็นสายถ่ายภาพนั้นน่าจะถูกใจกันเลยค่ะ เพราะว่าเขาเน้นมากๆในเรื่องของกล้องนั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าใครฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วแบบอุ๊ยอยากจะได้จังเลย จะบอกให้ว่าเขาสามารถ pre-order ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะ จนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งคนที่กด pre-order เนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษค่ะ ได้ eVIP card นะคะ ประกันตัวเครื่องแล้วก็ประกันจอแตกนะ หูฟังจาก OPPO ด้วยนะ เป็น OPPO Enco Buds ตัวนี้เลยนะคะ รวมมูลค่าของแถมกว่า 6,000 บาท 999 บาทเลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถไปจอง pre-order กันได้แล้วนะ ที่ OPPO Brand Shop ทุกสาขารวมถึงตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการนั่นเองค่ะ
Okay.
แล้วก็ต้องขอกระซิบไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีรีวิวฉบับเต็มของรุ่นนี้มาให้ชมกันอย่างแน่นอนนะ จะออกตามมาเร็วๆนี้นะคะ รอติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่งถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม siamphone ให้ครบทุกช่องทางเลยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันเอาไว้ให้ดีนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย